สวัสดีเด็กๆชั้นป.6 นะคะ วันนี้มาพบกับเราซืออีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาจีน เรายังจะอยู่ในบทที่ 1 อยู่นะคะ บทที่ 1 เรื่องประเทศ เดี๋ยววันนี้ก่อนจะเข้าบทเรียนเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันเลยนะคะ หนา ไหน กัว ประเทศ ไทกัว ประเทศไทย จงกัว ประเทศจีน ยิงกัว ประเทศอังกฤษ 美国ประเทศสหรัฐอเมริกา 日本ประเทศญี่ปุ่น หานกัว ประเทศเกาหลีใต้ ฝ่ากัว ประเทศฝรั่งเศส อัลตาลียา ประเทศออสเตรเลีย หน้าต่อไปเลยนะคะ หน้าที่ 10 หน้าที่ 10 หัวข้อด้านล่าง แทนที่คำ แทนที่คำ หัวข้อพวกนี้เด็กๆจะเคยเจอมาแล้วนะคะ ทั้งในป.4 และก็ป.5 เหมือนเดิมค่ะ แทนที่คำศัพท์ก็คือมีกรอบทั้งหมด 2 กรอบ กรอบที่ 1 เป็นคำถาม กรอบที่ 2 เป็นคำตอบ เดี๋ยวเรามาดูลองอ่านแล้วก็แปลพร้อมเหล่าซือไปเลยนะคะ บรรทัดที่ 1你是哪国人你是哪国人แปลว่าเธอเป็นคนประเทศไหน หรือเธอเป็นคนชาติไหน เธอเป็นคนชาติไหนนะคะคำตอบของเปลี่ยนจากหนีเป็นหวอถามด้วยหนีตอบด้วยหวอถามเธอตอบฉัน我是日本人我是日本人ฉันเป็นคนญี่ปุ่นเห็นไหมคะฉันเป็นคนญี่ปุ่นถามเธอตอบฉันต่อไป ประโยคที่2เปลี่ยนเป็นชื่อคนแล้วเห็นไหมคะ麦克麦克是哪国人麦克是哪国人ไมเคิลก็คือไมเคิล ไมเคิลเป็นคนชาติไหน ไมเคิลเป็นคนชาติไหนเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะแทนที่คำศัพท์麦克是美国人麦克是美国人ไมเคิลเป็นคนสหรัฐอเมริกาหรือคนอเมริกันนั่นเองไมเคิลเป็นคนอเมริกัน ต่อไปประโยคที่3玛丽是哪国人玛丽是哪国人มาลีก็คือมาลีเป็นคนชาติไหน มาลีเป็นคนชาติไหน玛丽是泰国人玛丽是泰国人มาลีเป็นคนไทย สุดท้ายนะคะหมิงหมิง是哪国人หมิงหมิง是哪国人หมิงหมิงเป็นคนชาติไหนหมิงหมิงเป็นคนชาติไหนคำตอบก็คือหมิงหมิง是中国人หมิงหมิง是中国人หมิงหมิงเป็นคนจีนหมิงหมิงเป็นคนจีน ต่อไปหน้าที่11นะคะหน้าที่11หัวข้อด้านล่างเรื่องผู้โสเรียนรู้หมวดคำอักษรจีนเรียนรู้หมวดคำอักษรจีนนะคะเคยเรียนไปบ้างแล้วในตอนป.4 และป.5 มาดูซิว่าหมวดคำศัพท์ต่างๆคำศัพท์ในภาษาจีนตัวเนี้ยหมวดคำหรือตัวบอกความหมายจะเกี่ยวข้องกับอะไรวันนี้มาดูหมวดแรกกันเลยนะคะชื่อหมวดว่าโขจื้อผังโขจื้อผังจะเกี่ยวข้องกับปาก บทเรียนเรามีคำว่าหน่าหน่าแปลว่าไหนที่เป็นคำถามนะคะหน่าแปลว่าไหนเป็นคำถามเอ๊ะคำว่าไหนเนี่ยทำไมต้องมีตัวโข ตัวโขคือตัวนี้ที่แปลว่าปากเนี่ยอยู่ด้านหน้าด้วยก็คือคำว่าไหนเนี่ยเป็นคำถามเวลาเราจะถามใครหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องใช้อะไรถามคะเด็กๆใช้ปากใช่ไหมเอ่ยเห็นไหมคะมันจะมีตัวโขที่เป็นคำถามอยู่ด้านหน้าคำนี้เกี่ยวข้องกับปากเพราะว่าไหนไหนที่ไหนไปไหนกินอะไรที่ไหนเห็นไหมคะจะมีคำว่าปากอยู่ด้วยเสมอต่อไปตัวที่สอง ตัวนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่ว่าเป็นตัวยาวๆกว่าด้านบนคนละตัวนะคะไม่เหมือนกันเหวยจื้อข่วงเหวยจื้อข่วงแปลว่าล้อมรอบหรือเกี่ยวข้องกับบริเวณบทเรียนเรามีคำว่ากัวที่แปลว่าประเทศกัวแปลว่าประเทศ กัวแปลว่าประเทศเกี่ยวข้องกับการล้อมรอบหรือบริเวณยังไงก็แต่ละประเทศก็ต้องมีขอบเขตหรือบริเวณเป็นของตัวเองเห็นไหมคะก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้คำว่ากัวที่แปลว่าประเทศเนี่ยตัวบอกความหมายก็คือจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้ วันนี้มีแค่2หมวดง่ายๆนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะจบบทที่1แล้ววันนี้หน้าที่13หัวข้อด้านบนตุ๋ยตู่ฝึกอ่านกันเถอะ ฝึกอ่านเดี๋ยวนักเรียนมาดูพร้อมเหล่าซือทีละบรรทัดนะคะลองอ่านแล้วก็แปลทีละบรรทัดส่วนที่เหล่าซือขีดเส้นใต้สีแดงและสีเขียวคือคำศัพท์เสริมที่ไม่มีในบทเรียนนะคะเหล่าซือแปลมาให้เด็กๆดูแล้วมี2คำคำที่1ฉงแปลว่าจาก ต่อไปคำนี้ ปิดท้ายด้วยคำว่าไหลไหลที่แปลว่ามา เดี๋ยวเรามาอ่านแล้วก็แปลพร้อมกันทีละบรรทัดเลยนะคะเริ่มกันเลยค่ะ我是中国人我从中国来我是中国人ก็คือฉันเป็นคนจีน我从中国来ฉันมาจากประเทศจีน บรรทัดที่สอง你是日本人你从日本来เธอเป็นคน日本人คืออะไรคะเป็นคนญี่ปุ่น你从日本来เธอมาจากประเทศญี่ปุ่น ต่อไปบรรทัดที่3麦克是美国人麦克是美国人麦克从美国来麦克从美国来麦克是美国人ก็แปลว่าไมเคิลเป็นคนอเมริกัน麦克从美国来ไมเคิลมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อไปสุดท้าย玛丽是泰国人玛丽从泰国来玛丽是泰国人ก็แปลว่ามาลีเป็นคนไทย มาลีมาจากประเทศไทย เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาสรุปกันนะคะว่าในบทเรียนนี้บทที่1เนี่ยเราเรียนคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง ให้นักเรียนเขียนนะคะ เหมือนเดิมใช้ดินสอเคยทำอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราเสืออธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือกรอบสีชมพู จงเขียนคำศัพท์และประโยคที่ได้จากบทเรียนนี้กรอบสีชมพูเนี่ยให้เขียนคำศัพท์อย่างน้อยๆ5คำว่าบทเรียนนี้นักเรียนเรียนคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ข้อ1นักเรียนก็เขียนเป็นตัวพินอินเหมือนเดิมนะคะสัทอักษรพินอินแล้วก็พร้อมด้วยแปลภาษาไทย ข้อ1ไทกัว แปลว่าประเทศไทย2จงกัวเท่ากับประเทศจีน เดี๋ยวตัวอย่างเราซื้อส่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งในไลน์ ต่อไปกรอบสีฟ้าเหมือนเดิมเขียนประโยคที่นักเรียนได้เรียนจากบทเรียนนี้อย่างน้อย2ประโยคพร้อมทั้งแปลเป็นไทย2ประโยคพร้อมทั้งแปลเป็นไทยดูได้จากหน้าบทสนทนาแล้วก็ลองแปลดูนะคะ ต่อไปสุดท้ายจงวาดภาพสิ่งที่เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเทศจีนในบทเรียนนี้ บทนี้เราซื้อเล่าเรื่องอะไรให้ฟังจำได้ไหมคะเกร็ดความรู้ เราซื้อเล่าเรื่องชนชาติต่างๆชนชาติต่างๆของประเทศจีนนะคะชนชาติต่างๆนักเรียนก็สามารถวาดภาพ ชนชาติต่างๆลงในช่องสี่เหลี่ยมพร้อมทั้งระบายสีได้เลยหรือจะเลือกมาแค่หนึ่งชนชาติก็ได้วาดภาพไหนก็ได้แล้วก็เขียนด้วยว่าเขาเหล่านั้นคนนั้นที่นักเรียนวาดเนี่ยเป็นชนชาติไหนนะคะพร้อมทั้งระบายสี ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะแบบฝึกหัดเล่มสีขาวให้นักเรียนเปิดหน้าที่2หน้าที่2หัวข้อที่2สัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ประจำชาติใดลองทายแล้วเขียนกันเถอะลองทายแล้วเขียนกันเถอะหน้านี้ผิดไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเป็นเกมง่ายๆให้นักเรียนลองดูว่าสัตว์เหล่านี้ที่นักเรียนพอจะรู้บ้างไหมว่าเป็นสัตว์ประจำชาติของที่ไหนยกตัวอย่างเช่นข้อ1ช้างช้างก็เป็นสัตว์ประจำชาติไทยก็เขียนชื่อประเทศไทยลงด้านบนสัทอักษรพินอินด้านล่างไทกัว 2แพนด้าง่ายมากๆเลยแพนด้า 3จิงโจ้ไปดูซิว่าเราเรียนคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง ชื่อประเทศอะไรบ้าง จะมีเฉพาะในบทเรียนเท่านั้นนะคะ นักเรียนดูแค่หน้าที่ 9 นะคะ หน้าที่ 9 มีอยู่แค่หน้านี้เท่านั้นนะคะ ชื่อประเทศต่างๆ กับสัตว์ประจำชาติ ไม่มีนอกเหนือจากหน้านี้เลย ลองทายดูซิว่าเด็กๆ พอจะมีความรู้รอบตัวบ้างไหม ต่อไปหน้าที่ 7 นะคะ หน้าที่ 7 ให้นักเรียนคัดลายมือหน้าที่ 7 1 หน้าคำว่าเหมยเหมยนี่คือเป็นการลำดับขีดทำเหมือนเดิม แต่ว่าไทกัวจงกัว อิงกัว เป็นตัวสีเทา เห็นไหมคะ เป็นตัวสีเทา ให้นักเรียนเขียนเป็นคำๆไทกัว 3 ครั้ง จงกัว 3 ครั้ง ยิงกัว 3 ครั้ง แล้วอย่าลืมทำมาส่งเราซื้อนะคะ